ว้าว ชิบ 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 โอ้โห โอ้โห นี่ ได้ดอกบัวแล้ว นี่ ได้ดอกบัวเอาไปบูชาพระแล้วนะคะ ขอให้เราสมปรารถนา ให้เรามีความสุข ให้เรามีความเจริญรุ่งเรือง ด้วยดอกไม้บุปผชาติที่เรานำไปสักการะบูชาพระรัตนตรัย พระพุทธเจ้ากว่าจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะ แสวงบุญมานับประมาณนะ พระธรรมคำสอนกว่าจะเข้าถึงได้เนี่ย เป็นธรรมอันบริสุทธิ์และยิ่งใหญ่มากนะ พระสงฆ์กว่าจะได้สืบทอดพระศาสนามานับ 2,600 กว่าปีแล้วนะ ไม่ใช่เล่นเลยจริงๆ พระรัตนตรัยอันนี้ถือว่าเป็นสรณะอันสูงสุด ถ้าการที่เรานำสิ่งที่เราหามาด้วยความลำบาก แล้วก็ตั้งใจ ไม่ว่าแต่เป็นดอกไม้อะไร กลิ่นกำยานอะไรที่เราจุดบูชาและอธิษฐานจิต สิ่งนั้นนะคะจะกลายเป็นบุญบารมีอันยิ่งใหญ่กับเรา แล้วก็คอยเกื้อกูลอุดหนุนเรา ให้เราสำเร็จสมหวังสมปรารถนาทุกอย่างนะคะ อาจารย์เชื่อเช่นนั้น อาจารย์เชื่อพลังแห่งบุญ แล้วก็เชื่อพลังแห่งกฤดานุภาพของบุญนะคะ ของการทำความดี พูดดีทำดีคิดดีทุกอย่าง อาจารย์เชื่อเช่นนั้นจริงๆนะคะ ท่านผู้ชม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เดินทางกลับบ้านกันแล้ว โอ้โห ฝนตก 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 อันนี้ถนนใหญ่นะคะ ท่านผู้ชม ถนนมาจากกรุงเทพนะคะ ไปอุบลราชธานีนะคะ ท่านผู้ชมขา โอ้ สระบัวสวยงามมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม